ทั้งในตะวันตกแล้วก็ในเอเชียเองเนี่ยเอาจริงเอาจังกับการจัดการกับเครือข่ายสแกมเมอร์มากๆนะคะ เราเห็นเอ่อเมื่อวานนี้นะที่รายงานไปก็จีนนะคะก็มีการจัดการกับตระกูลใหญ่ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของเมียนมานะคะหรือว่าก่อนหน้านี้อเมริกากับอังกฤษก็ได้มีการแบบยึดทรัพย์ดิจิทัลจำนวนมหาศาลกับเครือข่ายของเอ่อเฉินจื้อนะคะถ้าหากว่าจำชื่อนี้ได้ชื่อนี้ดังมากๆเฉินจื้อเป็นผู้ที่ก่อตั้งบริษัท Prince Holding Group ในกัมพูชาแล้วก็เป็น หัวขบวนใหญ่เป็นหัวหน้าใหญ่ของเครือข่ายหลอกลวงสแกมเมอร์ระดับโลกอเมริกาอังกฤษเนี่ยจัดการไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีการไปตรวจสอบพบทรัพย์สินมากมายมหาศาลของเขาทั้งในอเมริกาแล้วก็อังกฤษแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จบอยู่เพียงเท่านั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ในเอเชียหลายๆประเทศก็พร้อมใจกันยึดทรัพย์เจ้าพ่อสแกมเมอร์ที่มีนามว่าเฉินจื้อนะคะรวมมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์นะคะตอนนี้อัยการของทั้งสามประเทศค่ะได้ยึดทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐที่เป็นของนักธุรกิจชาวกัมพูชาจริงๆเขาเป็นคนจีนนะคะแต่ว่าพอไปทำธุรกิจในกัมพูชาก็ได้ดิบได้ดีได้รับความไว้วางใจเคยเป็นถึงที่ปรึกษาของเอ่อนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับ บำเหน็จความดีความชอบนะนอกจากได้สัญชาติกัมพูชาแล้วยังได้รับบรรดาศักดิ์เป็นออกยาด้วยนะคะคือเรียกว่าเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่อยู่ในระดับสูงอยู่ในกัมพูชาเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นคนจีนโดย นักธุรกิจคนนี้เนี่ยสหรัฐก็บอกว่านี่คือหัวหน้าใหญ่ของขบวนการหลอกลวงทางออนไลน์ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะโดยการสืบสวนและยึดทรัพย์สินครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่อัยการของสหรัฐได้สั่งฟ้องเฉินจื้อผู้ก่อตั้งบริษัท Prince Holding Group ในกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่สหรัฐฟ้องในข้อหาสมรู้ร่วมคิดฉ้อโกงทางโทรศัพท์สมรู้ร่วมคิดการฟอกเงินในคำฟ้องที่เปิดเผยเมื่อ สิบสี่ ตุลาคมควบคู่ไปกับการยึดสินทรัพย์ดิจิทัลจำนวนมหาศาลค่ะซึ่งก็มีบิตคอยน์มูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะรวมถึงรัฐบาลสหรัฐและก็อังกฤษเองก็ยังได้มีประกาศมาตรการคว่ำบาตรร่วมกันต่อเฉินจื้อและก็ผู้ร่วมงานและก็บริษัทของเขาด้วย โดยเครือข่ายสแกมเมอร์ของเขาเนี่ยอยู่ในกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมาแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะได้ก่อให้เกิดความกังวลอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะโดยสหประชาชาตินั้นประเมินว่าพวกเขาได้เงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐทุกปีจากเหยื่อทั่วโลกที่เป็นเหยื่อจากกลโกงหลอกลวงผ่านทางออนไลน์โดยเฉพาะการลงทุนปลอมๆ romance scam แล้วก็ในรูปแบบต่างๆนะคะโดยรายการยึดทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้มีทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่ทั่วทุกเขตอำนาจศาลนั่นก็หมายถึงเขามีทรัพย์สินเนี่ยกระจายไปอยู่ในหลายๆประเทศเลยนะคะไปดูสิงคโปร์กันก่อนค่ะว่าสิงคโปร์ดำเนินการอย่างไรสิงคโปร์ได้เริ่มดำเนินการสอบสวนเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมหลังจากประกาศยึดทรัพย์สินทางการเงินของเฉินจื้อมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงเรือยอชต์หนึ่งลำแล้วก็สุราจำนวนมากนอกจากนั้นเมื่อวันอังคารค่ะอัยการของไต้หวันได้ยึดทรัพย์สินของเฉินจื้อมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐพร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยยี่สิบห้าคนนะคะโดยทรัพย์สินที่ยึดได้นั้นยังรวมไปถึงรถหรูยี่สิบหกคันมี เฟอร์รารี่ ดูกาติ ปอร์เช่ แล้วก็อพาร์ตเมนต์สิบเอ็ดห้องในอาคารหรูแห่งหนึ่งในไทเปด้วยนะคะในวันเดียวกันนั้นค่ะตำรวจฮ่องกงก็ได้มีการประกาศยึดทรัพย์สินมูลค่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือว่าประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นเงินสดหุ้นแล้วก็กองทุนอื่นๆนะคะนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่อังกฤษก็ประกาศยึดคฤหาสน์มูลค่า สิบสอง ล้านปอนด์ในลอนดอนเหนือและอาคารสำนักงานมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เมื่อ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะคือนี่แหละมีทรัพย์สินกระจายไปอยู่หลายๆพื้นที่เลยนะคะคำถามสำคัญพอเห็นข่าวนี้ปุ๊บเนี่ย เฉินจื้อมีเครือข่ายมีทรัพย์สินที่กระจายออกไปทั่วทั้งเอเชียแล้วก็ไม่ได้แต่เอเชียเนาะอเมริกาอังกฤษก็มีแล้วอย่างประเทศไทยล่ะ ประเทศไทยที่เรามีพื้นที่ชายแดนติดกันแบบนี้กำแพงบ้านเราติดกันแบบนี้เนี่ยไม่คิดบ้างหรือว่าเฉินจื้อจะมีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทย วันนี้คุณสมชายแสวงการอดีตสวก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาดังๆสั้นๆว่าหลายประเทศในเอเชียยึดทรัพย์แล้วเอาจริงเอาจังกับเครือข่ายสแกมเมอร์ระดับโลกแล้วแล้วประเทศไทยล่ะ จะได้ตรวจสอบและยึดทรัพย์ของเครือข่ายนี้กี่โมงนะคะ <laughs> ก็เป็นคำถามจากทางอดีตสวนะอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าตอนนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลก็ประกาศชัดเจนนะคะว่าไทยเราเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพสำคัญในการที่จะทำงานเรื่องของการปราบปรามพวกแก๊งสแกมเมอร์พวกทุนเทาพวกการหลอกลวงออนไลน์ซึ่งไทยเราก็มีบทบาทแล้วก็รวมถึงนอกจากมีบทบาทในเรื่องนี้ ไทยเองคนไทยเองก็เป็นเหยื่อของขบวนการนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็กลับพบข้อมูลด้วยว่าก็มีคนใหญ่คนโตในประเทศไทยของเราก็มีความเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์รับเงินรับรายได้จากพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จะเอาจริงเอาจังตอนไหนกี่โมงบอกด้วยจะเอาใจช่วย